สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว Infinix GT 30 กับมือถือ Gaming Phone ที่สเปคให้มาจัดเต็มจริงกับราคาที่โคตรคุ้มจาก Infinix ในปี 2025 นะครับ กับตัวนี้ราคาเต็ม 8,499 บาทนะครับ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 6,999 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ช่องทางออนไลน์ใต้คลิปนี้ให้นะครับ หรือว่าช่องทางในการจัดวางจำหน่ายที่ร้านค้าทั่วประเทศนะครับ มาดูว่าตัวนี้ในการดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมานะครับบอกเลยว่าตัวดีไซน์ด้านหลังมีความสวยงามในการออกแบบจริงครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในการออกแบบเลย หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมากับเจ้าตัว GT 30 นะครับ เก็บ detail ตั้งแต่บริเวณโมดูลกล้องทำออกมาได้อย่างหรูหรา แล้วก็มีความสวยงาม มีไฟครับผมลูกเล่นของตัวไฟให้เรามาในการปรับแต่งได้สูงสุดหลายรูปแบบมาก ถือว่าทำการบ้านออกมาได้ดูดีจริง สามารถทำการปรับตัวไฟด้านหลังโดยใช้คลื่นแสงเชิงกลได้ผมตัวนี้เนาะ ถือว่าในการปรับมีให้เราเยอะแยะมากมาย มีหมวดปาร์ตี้ มีในการแจ้งเตือน มีในการถ่าย มีแฟกซ์สำหรับในการโทรด้วย มีเพลง มีพลิกเพื่อกระพริบก็มีให้เรา มีเริ่มเกม มีการชาร์จ ซึ่งบอกเลยว่าฟังก์ชันของตัวไฟมีให้เราในการปรับเยอะแยะมากมาย เอฟเฟกต์ก็ถือว่าเยอะจริงครับ เช่นการหายใจอย่างเงี้ย บอกเลยว่าฝาหลังถือว่าสวยจริงครับ หรือว่าดาวตกนะครับ ดูฝาหลังสวยงามมากเลยครับผมตัวนี้นะ ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมตัวฝาหลังนะครับ ดู แล้วก็ในการปรับเป็นลีลานะครับ นี่ก็มีในการปรับเปลี่ยนด้วยพร้อมด้วยตัวนี้มีตัวที่ใช้ตัวปุ่ม GT Trigger หรือว่าปุ่ม LR ในการควบคุมเกือบทุกเกม ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาควบคุมได้เยอะจริงนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่บอกเลยว่า work มากนะครับ ปุ่มนี่ปุ่ม L ปุ่ม R ให้เรามาเรียบร้อย พร้อมด้วยเดี๋ยวผมตัวนี้ในการดีไซน์ที่ลงตัวจริงกับตัว body แล้วก็น้ำหนักถือว่าเบาจริงครับ ตัวน้ำหนักมากคือ 188 กรัม กับความบาง 7.99 มิลลิเมตรนะครับ ถือว่าทำความบางได้อย่างลงตัวจริง ลำโพงให้มาเป็นลำโพง 2 ตัวนะครับ 1 ตัว 2 ตัวแล้วก็มีตัว IR หรือว่า Remote Control สามารถควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นรีโมทได้นะครับ ผมตัวนี้ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอจริง พร้อมด้วยความบางมาแล้ว แบตให้มาก็ถือว่าใหญ่จริงครับ กับแบต 5,500 มิลลิแอมป์พร้อมด้วยการ fast charge ให้มา 45 วัตต์ อุปกรณ์ในกล่องก็แถมมาให้เราครบเลย แถมตัวหัวชาร์จ สายชาร์จ แล้วก็มีเคสใส่ในกล่องให้เรามาในการใส่แล้วก็เป็นเคสที่โชว์ body เครื่องได้อย่างลงตัวจริงครับนี่อันนี้เป็นเคสใส่ที่ในกล่องให้เรามานะครับ บอกเลยว่าสีแกะเข้าแกะออกตัวเคสก็ถือว่าแกะง่ายจริงเพราะว่าเป็นเคสยางนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีชอบ 78 นิ้วผม หน้าจอ refresh คือ 144 เฮิรตซ์เป็นหน้าจอที่สีสันมีความสวยงามจริงครับ สู้แสงบอกเลยว่าเพียงพอจริงกับความคมชัดในการอ่านฟอนต์ ซึ่งทำออกมาได้ลงตัวจริงกับหน้าจอความคมชัด 1.5K ผม ซึ่งพีทำการใช้งานมาหน้าจอนี้ทำการบ้านออกมาได้อย่างเพียงพอจริงครับ นี่อ่านฟอนต์ง่ายและสีสันบอกเลยว่า touch กดก็ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ นี่ชอบมากกับตัวนี้ ตัวนี้พร้อมกับ CPU จากค่าย MediaTek คือ Dimensity 7400 รองรับขึ้น 5G กับรุ่นนี้คือแรม8 กิกนะครับ บวกเพิ่มอีก8 กิกได้ รวมเป็น 16 กิก สามารถปรับแต่งตัวแรมได้เป็น3 กิก 5 กิก และ8 กิกได้ ถือว่าทำการบ้านออกมาได้ลงตัวจริงครับผม กับความจุให้มา 256 กิก กับตัวรองที่เป็น XOS GT ผมตัวนี้เป็น Android 15 กับกล้องหลังให้มาด้วยกัน 2 เลน เลนหลักก็คือ 60 พิกเซลแล้วก็เลน ultra wide ให้มา 8 ล้าน กล้องหน้า 13 ล้านนะครับ ถือว่าสเปคกล้องก็ให้มาจัดเต็มจริงครับ มีตัว Infinix AI ผู้ช่วยในการใช้งานของเรานะครับ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันให้เรามาเยอะแยะมากมายจริงครับ เช่นนี่ผมตัวช่วยในการโทร ตัวช่วยในการแปล ตัวช่วยด้านโซเชียล ตัวช่วยในการเขียน บันทึกย่อด้วย AI ก็มีฟังก์ชันให้เรามาเยอะจริง ก็มี AI Gallery ในการปรับแต่งรูปภาพ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันให้เรามาด้วย ถือว่า work มากครับ อันนี้พี่ขอชื่นชมในการใช้งานหลังจากพี่ทำการใช้งานมา บอกเลยว่าตัว GT 30 ตัว AI ให้มาจัดเต็มมากเลยครับ นี่ ปรับแต่ง Wallpaper ก็ปรับแต่งได้อย่างหลากหลายรูปแบบผมตัวนี้นะถือว่าเยอะจริงผมในการปรับแต่งนะครับ สามารถทำการปรับตัวเสียงได้ผ่านตัว DTS นะครับ ปรับเป็น Smart เป็นเพลง เป็นวิดีโอ เป็นเกม แล้วก็ปรับ Equalizer ตามที่เราต้องการได้ ตัวนี้ก็มีฟังก์ชันให้เราในการปรับได้อย่างหลากหลายรูปแบบจริงครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้สามารถทำการปรับธีมมืดธีมสว่าง ตัวนี้ก็ในการปรับให้เรามาเยอะจริงครับ นี่ฟังก์ชันถือว่าครบมาก มีการปรับที่อัตโนมัติแล้วก็ 60 เฮิรตซ์แล้วก็ 114 เฮิรตซ์ตัวนี้ก็มีในการปรับด้วยถือว่า work มากเลยครับผมนี่ปรับได้ง่ายมาก แล้วก็มีความ smooth จริงครับ ตัวนี้ผมแล้วก็มีตัว ฟังก์ชันพิเศษก็คือการใช้งานเช่นตัว Dynamic Bar ผมหรือการแจ้งเตือนที่บริเวณด้านบนของตัวเช่นเราการชาร์จแบบนี้ก็จะขึ้นมาด้านบนนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยเช่นพีทำการชาร์จแบตนะครับแบบนี้เลยนี่จะขึ้นมาบริเวณด้านบนของตัวเครื่องก็จะเขียนว่าเฮ้ยเรากำลังใช้งานในการ fast charge หรือว่า super charge อยู่นะครับซึ่งหมวดในการชาร์จให้เรามาก็ถือว่าดีพอสมควรเลยหลังจากพีใช้งานมาซึ่งการชาร์จมีให้เราเลือกได้อย่างเยอะจริงครับมีการชาร์จที่เป็นนี่ผมในการรักษาอุณหภูมิต่ำหรือว่าการชาร์จที่เป็นอัจฉริยะหรือว่าการชาร์จที่เร็วตัวนี้ก็มีฟังก์ชันในการชาร์จให้เรามาเยอะแยะจริงครับซึ่งสามารถทำการปลดล็อกด้วยการสแกนนิ้วมือบริเวณด้านหน้าจอถือว่าความรวดเร็วในการปลดล็อกถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากซึ่งฟังก์ชันให้มาบอกเลยว่าตัว GT 30 จัดเต็มมากครับผมนี่มีหน้าต่างลอยสามารถโคลนแอปได้สามารถแบ่งหน้าจอได้ตัวนี้ให้เรามาควบคุมทุกแอปพลิเคชันนะครับนี่ แล้วก็มี booster นอกอาคารผมตัวนี้แล้วก็มีตัวหมวดเกมแล้วก็มี X Clone สามารถโคลนแอปพลิเคชันที่เป็น Messenger สามารถโคลนได้นะครับผมตัวนี้นะครับฟังก์ชันบอกเลยว่าเยอะแยะมากมายมี GT Trigger หรือว่าปุ่ม LR หรือว่าปุ่มตัวนี้ในการปรับแต่งถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่า work มากกับตัวนี้นะครับนี่เป็นแบรนด์ที่ทำออกมาได้ลงตัวจริงผมปรับเปลี่ยนได้เยอะมากหรือว่าเราจะทำการปรับเปลี่ยนโดย shortcut ในการใช้งานเช่นพี่กดปุ่มทั้งสองข้างไว้ประมาณสักอย่างหนึ่งเพื่อทำการเปิดฟังก์ชันก็เปิดได้เช่นพี่ทำการเปิดตัวเกมเงี้ยนี่เป็นเกม Free Fire พี่ก็กดปุ่ม2ข้างพร้อมกันไว้ผมหรือว่าปรับเป็นปุ่มเดียวเช่นพี่อยากเข้ากล้องพี่ก็ปรับเป็นปุ่มเดียวตัวนี้ในการนี่แตะ2ครั้งเพื่อปุ่มเดียวเพื่อการเปิดเช่นพี่แตะ2ครั้งเงี้ยผมหรือว่าเป็นฟังก์ชันที่พี่ให้เป็น the best เลยใช้งานโคตรดีหรือว่ากด1ครั้งเพื่อทำการถ่ายภาพหรือว่ากดปุ่มค้างไว้เพื่อทำการถ่ายภาพต่อเนื่องถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงเช่นพีเข้าตัวกล้องนะพี่แตะ2ครั้งนะผม1 2อย่างเงี้ยตัวกล้องก็จะเข้ามาถือว่า the best มากซึ่งพีเกมซึ่งตัวนี้จะเป็นมือถือที่บอกเลยว่าเป็น gaming phone ที่เล่นเกม 120 เฟรมได้หลากหลายเกมจริงซึ่งพีเล่นเกมตัว Free Fire ผมตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมมีความ smooth มาก Free Fire ในการปรับสูงสุดกับ CPU City 7400 บอกว่าประสิทธิภาพตัวนี้มีความไหลลื่นจริงครับ
อันนี้คือปุ่ม trigger นะครับผมเราก็ปรับปุ่ม trigger ในการใช้งานผมที่ฟังก์ชันในการตั้งค่าได้นะครับผมมีการชาร์จแบบตัว bypass ให้เรามาเรียบร้อย ถือว่าฟังก์ชันให้เรามาเยอะจริงนะครับผม นี่ครับผมนี่ครับ นี่เห็นไหม บอกเลยว่าสุดมาก ชอบอะ ง่ายดีอะ ช่วยได้เยอะมากเลยอะปุ่ม trigger นะครับผม LR ทัชดีจริงอันนี้ขอชื่นชมปุ่ม LR เลยนะครับผม ทำออกมาได้ดูดีมากเลยอะ โห พี่ชอบในการทัชของตัวนี้จริงครับ สุดยอดดู พีนะแบตก็ถือว่าอึดมากครับโหลดไปแค่ 2-3% เองอะถือว่าทำออกมาได้ perfect มากนะครับผมใครหามือถือเล่นเกมตัว ผม Free Fire ที่บอกเลยว่า work ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับผมนี่ครับ ดู โอ้โห touch โคตรดีเลยครับผม สุดยอดมากปุ่ม trigger ช่วยเราได้เยอะจริงครับอันนี้พี่ขอชื่นชมกับปุ่ม trigger นะครับผม นี่บอกเลยว่า work มากครับผมตัวนี้
ลำโพง 2 ตัวในการขับเสียงตัวเกมก็ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบมาก มีความ smooth จริงครับ กับเกม Free Fire 120 เฟรมผมตรงนี้บอกเลยว่าบนผลข้อมูลแล้วก็แบตครับ 2-3% ในการรักษาพลังงานตัวเกม ถือว่าทำออกมาได้ดีมากใน 10 นาทีนะครับ ถือว่า work จริงนะครับนี่ซึ่งพี่ใช้งานมาบอกเลยว่าความร้อนให้มากับพื้นที่ 20,000 ตารางมิลลิเมตรมี 3D VCC ด้วยผมที่พัฒนาโดยใช้ตัว Infinix พัฒนาผมบอกเลยว่า work มากในการจัดการความร้อน ซึ่งพีทำการวัดไปด้วยเล่นเกมไปด้วยในการจัดการความร้อนถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมากอันนี้พี่ขอชื่นชมในการเล่นเกมนะครับบอกเลยว่า work มากนะครับในส่วนเกม Genshin Impact ปรับเป็นสูงสุดก็ถือว่ามีความ smooth ลื่นไหลกด touch ง่ายปุ่ม LR ก็กดได้อย่างมีความ smooth จริงครับ
Genshin Impact นะครับในการปรับสูงสุดกับเจ้าตัว GT 30 นะครับผมตัวนี้ซึ่งบอกเลยว่ากราฟิกถือว่าสวยสดงดงามจริงครับกับหน้าจอ AMOLED สีสันถือว่าใช้งานได้โอเคมากเลยครับพร้อมด้วยปุ่ม trigger นี้กดง่ายมากอันนี้พี่ชอบปุ่ม trigger จริงครับดูมันมีความ smooth ในการกดจริงครับผมถือว่าใช้ได้เลยผมสับพีนะครับนี่ ผมคือ trigger ตั้งค่าได้อย่างง่ายเลยจริงตัวนี้ผมอันนี้ขอชื่นชมนะครับ touch กดมันมีความ smooth มาก จัดการความร้อนจัดการแบตถือว่า perfect มากนะผมแล้วก็มีตัวฟังก์ชันตัวนี้เดี๋ยวผม X Boost AI ในการเพิ่มประสิทธิภาพของตัว CPU ได้นะครับ นี่ ชอบอะชอบ touch ดีมาก อันนี้พี่ขอชื่นชมในการ touch เลยนะครับ ดู touch โคตรดีอะ นี่ สุดยอดจริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ ดูกราฟิกแสดงผล นี่
Order guide you.
โอ้โหกราฟิกโคตรสุดเลยผมบอกเลยว่ากราฟิกสุดมาก พี่ชอบกราฟิกมาก อันนี้พี่ปรับสูงสุดนะผม พี่โคตรรู้สึกว่าว้าวเลยอ่ะ โห แล้วปุ่ม trigger นี้ช่วยเราได้เยอะมากเลยนะครับผม มาดูกราฟิกครับ สุดยอดจริงครับผม กับเจ้าตัว Infinix GT 30 นะผม กับเกม Genshin Impact นะครับ บอกเลยว่า work มากครับ
I taste blood.
ลำโพงเสียงดังฟังชัดมากกับลำโพง 2 ตัวผมในการขับเคลื่อนนะครับ
Go, Barbara, go! This moment will be frozen in time. Don't push your luck.
ROV บอกเลยว่าสบายครับ มีความลื่นไหลจริง เพราะว่าพี่เล่นเกมมาตัวนี้บอกว่าเป็นมือถือที่ The Best มากนะครับ กับงบ 6,999 บาท รับรองไม่มีความผิดหวังแน่นอน เพราะว่าใช้งานได้ดีพอสมควร มาดูว่าฟังก์ชันของตัวกล้องหลังจะเป็นอย่างไรบ้าง กับกล้องหลังที่มีความคมชัด 64 พิกเซล แล้วก็ ultra wide 8 ล้าน ซึ่งพีทำการใช้งานกับตัวกล้องมา เป็นกล้องที่บอกเลยว่าฟังก์ชันให้เรามาก็ถือว่าเยอะมาก มีฟังก์ชันในการถ่าย vlog ซึ่งดีมากผมแล้วก็มีการถ่ายวิดีโอที่สามารถเปิดการสั่นได้ด้วย แล้วก็ถ่ายที่ 4K 30 เฟรมได้ด้วยนะครับผมถือว่าตัวนี้ดีกรีมาจากตัวรุ่นพี่ 30 Pro เลยอะถือว่าให้มาจัดเต็มมากอันนี้พี่ขอชื่นชมเลยนะครับนี่แล้วก็มี AI Cam นะครับ แล้วก็มีรูปภาพบุคคลให้มาก็ถือว่าจัดเต็มจริงครับนี่มีโหมดสีภาพไม่ที่มืด มีฟังก์ชันเยอะแยะมากมาย มี slow motion มี time lapse มีวิดีโอคู่ มี sky shot ด้วยมืออาชีพพาโนรามาผม macro
ขั้นสูงก็มีให้เราเรียบร้อย ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริง แถมตัวนี้บอกเลยว่าตัวกล้องนะพี่ใช้งานมาบอกเลยว่ากล้องสีสันถือว่าทำออกมาได้ดีพอสมควร เพราะว่าผสมผสานโดยใช้ AI ของ Infinix ให้เรามานะครับ บอกเลยว่าตัวกล้องสีสันมีความสวยงามจริงครับ โคตรสวยอ่ะ ซึ่งพีชอบมาก หลังจากที่พีทำการใช้งานกับตัวกล้องมา ผมบอกเลยว่าเป็น the best ของมือถือที่ Gaming Phone ที่กล้องที่สวยมากสำหรับพีนะ บอกเลยว่า work มาก ถ่ายรูปก็ถ่ายง่าย ถ่ายวิดีโอก็สีสันก็มีความแบบจัดจ้านของสีพอสมควรเลยนะครับผมนี้บอกเลยว่าตัว Infinix GT 30 ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอจริงครับ นี่ work มาก เพราะว่ากล้องหลังตัวนี้ใช้เลนส์ของตัว Sony นะครับผมทำให้คุณภาพในการถ่ายรูปถือว่าสีสันจะมีความสมจริง แล้วก็ถ่ายแล้วในการ auto focus คือ auto focus ได้ง่ายจริงครับ นี่อันนี้คือกล้องนะครับ ซึ่งพีชอบมาก กล้องหน้าให้มาเป็นกล้องหน้า 13 ล้านนะครับ แล้วก็มีเลนส์ ultra wide 8 ล้านด้วย ซึ่งการทำ portrait ของกล้องหลังโดยใช้เลนส์ของ Sony เนี่ยผสมผสานออกมาได้อย่างลงตัวจริงผมอันนี้พีขอชื่นชมกับสีสันของตัวรูปภาพนะ ที่ทำออกมาได้perfect มาก สีสันมีความสวยงามจริงครับ บอกเลยว่า work มาก คือเป็น the best ของตัวมือถือ Gaming Phone เลยที่ทำกล้องออกมาได้ลงตัวมากนะครับผมตัวนี้นะครับ ซึ่งพีรู้สึกว่า happy มากหลังจากที่พีทำการใช้งานตัวนี้มานะครับ นี่ สีสันดีมาก ไม่แปลกเลยว่าทำไมเจ้าตัว Infinix GT 30 P จึงพกไปใช้งานนอกสถานที่หลายครั้งมาก เพราะว่าใช้งานได้ดีพอสมควรไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมหรือว่าการถ่ายรูปนะครับ ผมนี่มาดูว่าตัวนี้ลำโพงจะเป็นอย่างไรบ้างในการขับเสียงตัวลำโพงนะครับ มาดูว่าในการปรับเสียงลำโพงสูงสุดเสียงลำโพง 2 ตัวจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
บอกเลยว่าลำโพงผมหลังจากพีไปสัมผัสมาเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่าดีพอสมควรกับคุณภาพตัวนี้ ถือว่าเป็นลำโพงที่มีเสียงชัดถ้อยชัดคำของเสียงร้อง แล้วก็เสียงเบสเสียงกลางเสียงแหลม ถือว่ามีความสมบูรณ์แบบมาก แล้วเป็นลำโพงสตูดิโอด้วยเวลาเล่นเกมเนาะจะรู้ว่าศัตรูอยู่ฝั่งไหนลำโพงตัวนี้ก็ประมวลผลลำโพงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากอันนี้พี่ขอชื่นชมในตัวลำโพงผมหลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาผมบอกเลยว่าตัวนี้คือ the best จริงของมือถือ Gaming Phone งบ 6,999 บาทนะครับ พี่จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ